เนาะ เกิดเรื่องเกิดราวหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ จักสิว่าจั่งใด หลายอีหลีพี่น้องเนาะ จักสาวจอย นี่คือว่าพี่น้องเนาะ เรื่องอาเบย สาวจอย พี่น้องเนาะ เรื่องสาวจอยถือว่าอ้ายเตียงลาวนี่ ไปคุยแล้วพี่น้องเนาะ ไปคุยไปเคลียร์ให้มันจบแล้วพี่น้องเนาะ ไปคุยไปเคลียร์มันจบแล้ว แต่กี้น่ะสาวจอยน่ะอยากกลับไปหาเนาะ ทางบ่าวพร แต่ว่าอ้ายลาวตัดปัญหาให้แล้วบาดนี้ ย่านบ่าวพรกลับมา อ้ายลาวเฮ็ดให้แล้ว ถือว่า ฮ้างทั้งคน ฮ้างทั้งหัว
เห็นว่าใหม่กว่านี้
เด้อ
โดย
มันเท่าใดกัน คันมายังเห็นฮ้างอยู่คือเก่านี่ ระวังโลดเจ้า
โดย
มีแต่ว่าลูกเจ้าก็พย โอเคพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ถือว่าขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ เปิดคลิปอยู่เทิงรถซะก่อนจะคาว พอดีว่าทางนอกน่ะ มีเสียงเพลงพี่น้องเนาะ ก็เลยขอตัวเปิดคลิปอยู่เทิงรถซะก่อนว่าซั่นเนาะ ก่อนอื่นเบิดขอกราบทักทายสบายดี สบายดี สวัสดีเนาะ กับพ่อพี่น้อง FC กันเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ย หลังจากว่าห่างหายกันไปก็โดนโดนพี่น้องเนาะ มื้อสองมื้อแล้วล่ะพี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้พี่น้องเอ้ย พอดีว่าทางบ่าวเวียดได้เดินทางมาทางบ้านนาคำนุนเนาะ บ้านนาคำนุน มาหาทางแม่ฮ้างพี่น้องเอ้ย แม่ฮ้างลูกสองเนาะ พอดีว่าเห็นเพิ่นโทรหาบ่าวแสนในมื้อนั้นเนาะ บอกว่าอันผีในคอลูกเพิ่นนี่มันเป็นตุ่มใหญ่ขึ้นว่าซั่นเนาะ มันยังบ่ดีบ่เซา นู่นนี่นั่น มันเป็นบาดแผลเนี่ยเนาะ แต่ว่าทางบ่าวแสนนำมอบเงินให้เพิ่นแล้วพี่น้องเนาะ ว่าเพิ่นนี่สิไปหาแพทย์หาหมออีกหรือบ่เนาะ พี่น้องเอ้ย จั่งใดคือว่าเดี๋ยวบ่าวเวียดพาพี่พาน้องไปเบิ่งไปชมเนาะ ถามไถ่นำกันพี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นเบิดพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางบ่าวเวียดเองอยากขอเว้าขอว่าแหน่จักหน่อยเนาะ ก็ถือว่าสองสามมื้อหลังผ่านมาพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเกิดเรื่องเนาะ สารวุ่นวุ่นวายเนาะ หลายเคสหลายๆ ครอบครัวพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่อันจั่งใดแหละเนาะ สาวจอยเรื่องกับลูกกับผัว แล้วสิคืนหาลูกหาผัวพี่น้องเนาะ แล้วก็ทางเห็นทางเขาอ้ายเพิ่นออกมาเว้าว่า มาว่าแน่เนาะ กับอันเรื่องเขาป้าดอกป้านางพี่น้องเอ้ย หลายๆ ครอบครัวพี่น้องเอ้ยเนาะ มันก็จักสิว่าจั่งใดแหละเนาะ ช่วงนี้ถือว่าเกิดเรื่องเนาะ เกิดเรื่องเกิดราวหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ จักสิว่าจั่งใด หลายอีหลีพี่น้องเนาะ จักสาวจอย แล้วก็อาเบยพี่น้องเนาะ สายฝน สายฝนลุงโจยหั่นพี่น้องเนาะ แล้วก็บ่าวสิงห์พี่น้องเนาะ บ่าวสิงห์นี่ อันนี้นี่ ลาวฮ้องโหวกเวกโวยวายอาละวาดพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็ยังบ่ไปทำร้ายร่างกายผู้ใดเนาะ อันนี้คือลาวเป็นโดยเฉพาะวันศีลพี่น้องเนาะ แต่ว่า ลึกกว่าหันเฮาก็บ่ฮู้เพราะว่าเฮาบ่ได้ไปเพราะเฮาบ่อยู่เราประจำพี่น้องเนาะ ฮะอย่างใดคือว่าพี่น้องเนาะเรื่องสาวจอย ถือว่าไอ้เตียงแล้วนี่ ไปคุยแล้วพี่น้องเนาะไปคุยไปเคลียร์ให้มันจบแล้วพี่น้องเนาะ ไปคุยไปเคลียร์มันจบแล้วแต่กี้นะสาวจอยนะอยากกลับไปหาเนาะทั้งบ่าวพรแต่ว่าอ้ายเราตัดปัญหาให้แล้วบัดนี้ ย่านบ่าวพรกลับมาก็อ้ายเราเฮ็ดให้แล้วถือว่าในที่สุดเนาะอ้ายเราแล่นให้จนสุด และความสามารถแหละพี่น้องเนาะอ้ายเราก็ เฮ็ดเต็มที่เนาะจักสำใดพี่น้องก็อยากให้มันวิทย์ อยากให้มันวิทย์กันแหละเนาะ ก็ถือว่ายอมรับน้ำใจทั้งไอ้เตียงเราพี่น้องเลยเนาะ แต่ก็หลายๆคนพี่น้องเนาะผู้รักผู้ใหญ่มันเฮ็ดให้เฮือนซานคือน้องน้ำผลกับปะห้าง แตกแยกกันพี่น้องเนาะ แล้วก็มันเฮ็ดให้คือไอรีละว่าพี่น้องเนาะตัวนี้เนาะหลายๆคนที่ต้องการความช่วยเหลือแล้วมันเฮ็ดให้ ฟาดโอกาสนี้ไปพี่น้องเนาะก็แม่นความหมายลาวตัวนี้เนาะ อ่ะอย่างใดคือว่าพี่น้องเอ้ยก็สิบ่ขอเว้าขอว่าไปหลายเนาะเดี๋ยวมาหาทางแม่ห้างเฮาก่อน ติดตามเบิ่งอาการนำกันว่าเป็นจังไดดีขึ้นอยู่บ่เนาะ ไปจ้ะพี่น้องไปเดี๋ยวถามไทยเบิ่งก่อนเนาะ โอเคพี่น้องเนาะไปสั่นพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวขึ้นเบิ่งก่อนเนาะ ว่าเป็นจังไดพี่น้องเอ้ย โต มาบัดนี้เปลี่ยนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ มารอบก่อนยังหกคืออยู่มีฮอดทั้งแตนล่ามพี่น้องเอ้ยรอบก่อนนะ
เป็นไดบ่เวียต้องเตะพึกใช่เด้
เนาะช่วงมือทั้งแตนแล้วได้
เป็นไดบัดนี้
โอ้ย แม่นผู้นี้บ่ ไปเสียเนาะขึ้นเบิ่งเสียก่อนพี่น้องเอ้ย
บ่ได้มาก็ถือว่าโดนเลยพี่น้องหลายปีแล้วบ่ได้มา
แม่นโดนแล้วพี่น้องเอ้ย
ที่นี่
วันนี้ก็มาเยี่ยมยามเบิ่งลูกสาวของเราเนี่ยพี่น้องเนาะว่าเป็นยังไงพี่น้องเอ้ย
สบายดี
ดีให้มาได้สบายดีเพิ่น
โอ้ยสบายดีสบายดี
ดี นั่ง
มันยังคืออัน หน้าแดงหน้าดำไปบัด
โอ้ย
เนาะ
<laughs> เด็กน้อยดื้อเลยเล่นนะเนี่ยแหละสอกสติ๊กไปหมด
ฮะ
ทายาเพิ่นว่าอยากให้ในเช้า
เศร้าแล้วบ่
อายา
ยังอ้ายเอ้ย
เป็นไงคือยังบ่เศร้าอยู่พาไปหาแพทย์หาหมออยู่บ่
จัก ไปบ่ได้บ่มีเงินเด้
เอ้า
เป็นไดบัด
โอ้ มันเปื่อยมันทางในหยังมันออกหมดเลย แล้วมันบอกพอแซนว่าสิเอาผ้ามาตัดคอใช่มันว่า
เอ้า
เอ้า
เพิ่นบอกเองว่าเอาผ้าตัดจังเช้าเพิ่นว่า
เราลึกแท้
ได้ไปหยิบเอาผ้า
เออ
นางดีๆโลกนี่
แดงขึ้นกว่าเก่าเนาะ
แดงกว่าเก่าบ่ฮู้แนวเฮ็ดแล้วเฮาก็ได้เฮา
เออ
บอกอ้ายเพิ่นดูลูกไปใช้ไปหาหมอ
เจ้าไปหาหมออยู่บ่ตั้งแต่มื้อน่ะ
เฮาไปสองเทื่อ
ตั้งแต่มาเมื่อนั้นน่ะนะ
แม่น
เออพาไปหาหมอเพิ่นว่าได้ซะ
เพิ่นก็ว่า บีเพิ่นว่าไปอีกเพิ่นก็เอาจัดยาให้
จัดยาให้ติไปบีบเบิ่งมันเป็นอะไรซะ
บ่ได้บีบแล้วเพิ่นว่ามันมีเลือดเด้เพิ่นไปเบิ่งน่ะเพิ่นว่ามันบ่เป็นหยังดอกแต่เพิ่นเอายาให้ยาทากับยากินมากินเพิ่นแฮงกว่าเก่าบัดนี้
เออ อืม
แฮงออกใหญ่ออกทางนี้นะ
อื
อืม
ม หลังจากอันเฮาไปบีบแม่นแล้วมันเป็นอะไรซะอาการโยบอยู่บ่
และ อาการยุก็เป็นเท่าเก่าหั้นแหละแล้วก็ไปหาใหม่อีกเพิ่นว่า มีแต่เลือดเพิ่นว่าจับเบิ่งก็บ่เป็นหยังดอกเพิ่นว่าอักเสบซื่อๆ
เออ
บัดมากินชายาอักเสบกับทายาเพิ่นแฮงกว่าเก่าอีก
อื
กลางคืนหั้นนอนบ่ได้น้ำนองน้ำเหลืองมันไหลออก
ม อื
อืม
ม
เบิ่งไปเบิ่งมาคือแบบ
อืม
เฮาละย้าน
ฉีดโป่งอันนั้นเนาะเนาะ
เฮาละย้านเป็นมะเร็งเฮาว่า
อืม สิ้นโป่งนั่นแหละตะกี้น่ะทำบิดดีน่ะเป็นผี
เป็นผีเพิ่นก็
อืม
เป็นผี
บอกไปกับอ้ายมื้อหั้นเด้เพิ่นว่าเป็นผี
แต่ว่าเจ้าบ่ได้บีบตะกี้เนาะ
เฮาบ่ได้บีบ
เจ้าเพิ่นปะให้มันกระดานก่อนคันว่า
เฮาบ่จักแล้วบางคนเอ้า
แม่น
เขาท้วงว่าตำบิดว่าคอลูกจะเป็นหยังเฮาไป
อ
นั่งเล่นนะเขาเจ้า
ืม
โอ้ยสิเป็นหยังเด้เฮาละว่าเป็นเท่านี้ตำบิดเฮาบ่จัก
อืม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 
บัดนี้เพราะว่าบัดบ่เป็นใหญ่ออกจะรู้ว่าเป็นฝี
อื
น้องก็เลยบ่รู้
ม อืมอืม จังไดเนาะ ถือว่าตอนนี้น่ะไข้ขึ้นกว่าเก่า
ไข้ขึ้นกว่าเก่าใหญ่ขึ้นแฮงใหญ่ขึ้นแล้วก็เปื่อยเป็นน้ำหนองออก
อืม เออไปหาหมอสองเทื่อน่ะเบิดเท่าไหร่
เบิดอันเท่าใด ก็เบิดอันเท่าเก่าหั้นแหละที่ว่า6เท่าใด 6 640,000หั้นเด้เงินเฮาล้านหนึ่ง
เท่าไหร่ เออ
แล้วก็เหลือ 400,000ก็ปัวเฮาแล้วก็หมด
อืม
บ่
อืม
เหลือมา 50,000น้องก็ซื้อถ่าน
อืม
ก็หมดแหละปัวลูกแหน่ซื้อถ่านแหน่
อืม
ถ่านก็สอบ50พู้นได้นะบ่ได้ถูกๆได้อยู่บ้านนอก มันผัดบ่มีพื้นดังคันมีก็บ่ได้ซื้อดอก ทางนี้มันอึดพื้นดัง
เออ ถือว่าไปหาหมอเนาะเทื่อที่หนึ่งแม่นบ่แสนเฮาไป
โดย แม่น
เทื่อที่สองแม่นเจ้าไปเอง
ไปเอง
เออ
ไปบ่อนเก่าบ่
แม่น
ถือว่าหลังจาก
บ่อนเก่า
อันชุ่มข่อยพาไปแว่นน่ะเจ้าหากำลังไปเทื่อหนึง
แม่นบ่อนเก่าน่ะเพิ่นปิดแต่ไป
อืม
หึ
อันใกล้กันไปอันโรงหมอใกล้กันเด้กับน้องเขา
อื
วันนั้นมันปิดวัน
อืม
ม
เสาร์เด้
อืมอืมอืม
แล้วเพิ่นผัดอยู่บ่ได้ก็เลยไปโรงหมอใกล้กันราคาเดียวกันเอื้อยกับน้องเขา
บ่
อืม แต่ว่าเพิ่นว่าบ่ได้เป็นหยังเนาะ
แม่นเพิ่นว่าอักเสบ
ไปหานะ แต่ว่ามันเป็นอักเสบมันนี่ซื่อแต่ว่าบัดทีนี้เพิ่นวางยาให้
แม่น แม่น แม่น
วางยาให้แล้วมากิน
โด
มากินมาทาแล้วมันบ่ถึก
ยสิแม่นน้องก็ว่า
อื ม
มันแล้วก็มันอักเสบมันเปื่อยออกมันใหญ่คือว่ามันดูนออกนี่นะ
อ
บัดหาจับคือืว่าอ่อนบัดจับไปแฮงเพิ่นบ่เจ็บเวลาเราอยาก
ม
อืมเนาะ
จับเราทายาน่ะเพิ่นบ่เจ็บ
เด็กน้อยซี้นแฮ่งบางเนาะ
เจ้าเป็นหนองเป็นหยังอยู่ได้มันจักเนาะบีบเจ้าปุดออกไปจัก
เจ้าเราก็ว่าบ่รู้จักอยากให้ว่าให้แสนว่า
แต่ว่าหัวอันผีมันออกแล้วบ่ ออกแล้วบ่ตัวหัวมันน่ะ
บ่รู้เลยคืออ้ายเห็นเราบิจับแล้วมันเป็นแบบ อิหยังบัดทางนี้มันผัดมันเห็นบ่
กระดันบ่
เป็นกระดานบ่หรือว่าแบบเป็นกึดๆคือหนูน้อยไข่
ซี้นน่ะ เบิ่งให้อ้ายเพิ่นเบิ่งดู
เอ้า
ให้อ้ายเบิ่งเราก็บ่รู้เว้าให้ไปให้อ้ายเพิ่นเบิ่งคอก่อน
ตกใจบาดนี้
เราบ่จักได้เว้าหั่นนี่ไปให้เพิ่นเบิ่งใกล้ๆนี่
เออหยุดๆๆๆเออ
เดี๋ยวๆเห็นบ่ มันเป็นดูนออกทางนี้เห็นบ่
เปียกตลอดเนาะเบิ่งนี่เนาะ
เปียกตลอดเออ
น่ะเราใส่ยาเห็นบ่
เออ
บ่ฮู้ตอบคือกันแล้วน้องก็ได้ ได้ให้เบิ่งเอง
มันเป็นเปียกเป็นชุ่มตลอดแต่ว่ายาท่ายังอยู่บ่
แม่น หมดแล้ว
เออ
อืม
เฮาทาซุมื้อเนาะเช้าเพลแลงมันก็หมดอาบน้ำก็ทาอาบน้ำก็ทา
อาบน้ำมีแต่ว่าพยายามให้มันถือกันแหล้วนะ
แม่นแหละ มันเปียกมันชื้นเนาะ
ฉันถือตลอดแห้งเปื่อยแห้งเปียกไปตลอดได้
ทางที่ดีก็คือบ่อยากให้ถึงห้องน้ำบ่ได้บ่
แม่นอยากให้มันแห้งเด้นี่ยันอาบน้ำก็หดเบิดเลย
อันแรกชาหัวก็หดเบิดหั้นแหละ
บ่ได้
เรียบร้อยอะนะ
ในนั้นแล้วมันจังบ่แห้ง
เรียบร้อยแล้ว
เจ้าผู้เป็นแม่และอาบให้เบิ่งให้
เวลาเฮาสาหัวเฮาอาบเนาะ
ถ้าเกิดว่าสิซาหัวก็หาซื้อเนี่ยติดแผลมาติดไว้บ่ให้มันเปียก
มันเปียกมันชื้น
เจ้าป้าให้มันเปียกตลอดโอ้ยบ่แม่นว่าเว้าดอกเนาะพี่น้องเนาะแห้งเปียกแห้งเปื่อยแห้งเชยไป
จากที่เคยเป็นปีเพิ่นว่าเป็นอย่างอื่นแล้วบัดนี้ติ
เนาะ
เปิดเลงหันติเนาะบัดนี้
เอ้าทำปีได้เนาะ
จักมันสิเป็นหยังแล้วบาดนี้
มันเชยไปเลยเลยไป
อย่าเล่นนะพุดอะไรเพิ่นสิหายมามา เด้น่ะไอ้แซนเพิ่นสิตีเด้อ้ายเพิ่นสิจับมาเฮือนนำน่ะ
อย่าดื้อเด้อ
ดื้อแหละเพิ่นจะบ่อยากมาใกล้นะเห็นบ่
อืม
จักสิว่าจังใดเนาะ
เปื่อยออก มันเป็นจะคือว่าเป็นอิหยังก็บ่ฮู้
เรื่องอาหารการกินเด้ซะ
กินนั่นบางทีก็กินป่นปลาป่นกบหั่นแหละป่นจิหล่อไปหั่นแหละไปขุดจิหล่อ
ป่นปลาป่นกบป่นจิดอ
อืม
ป่นจิหล่อหั่นแหละ
เนาะ
ปลาแดกคือ
ปลาแดกปลาตำเด้
ปลาแดกบ่ได้กินถ้าบ่ได้กินปลาแดกเฮาก็เจ็บ เฮาก็ปลาแดกอันอ้ายแซนเอามามื้อเฮาก็ไปให้น้าบ่าว ปลาแดกนั่น กินบ่ได้ บักพริกก็กินอยู่ดำหน่วย
เป็นปลาแดกปลาตำเนาะขะลำ
บ่ได้กินข้าวหลามนั่นแหละ
ไข่
ไข่
เป็ดไข่ไก่
นำหมดไข่ไก่
นั่นแล้ว <laughs> นั่นแล้วตัวมันสิบ่นั่นนะ
เออมันสิบ่เซาบ่
บ่จักดอกเพิ่นก็เรียกบอกว่าข้าวหลามปลาแดกไข่เพิ่นให้กิน
โอ้
อ้าวไข่เจ้าก็เบิ่งว่าเนาะ
อ๋อ
อา
ไอ้ซุมนี่มันก็ผิดกันอยู่แล้ว
อ๋อ
เออ <laughs> ไข่เป็ดไข่ไก่ไปกินมันก็แต่ว่าขนมไข่เพิ่นก็เอาไข่เฮ็ดมันก็ผิดคือเก่า
อืม อืม เลี้ยงไปซื่อๆบ่ฮู้แหละ
จัดขึ้นในอัน ไข่คือเก่า
แม่นหั้นแหละ
เลี้ยงไปซื่อๆเนาะบ่ฮู้คือกันหมู่บอกว่าข้าวหลามปลาแดกปลาแดกไข่น่ะกิน
กระลำไว้แหน่แต่มันนี่ก็ได้
อืม
มันจั่งเซาไว้แน่เนาะคันว่าบ่คลำก็
แม่น
สิเข้าซะ
คือเว้าว่าแน่แหละ
สิเด้นะเด้นะเช็ดบ่ได้เด้เด้สิ
ฮะ
ฮะ
มือต้องบ่ฮะ
เข้าซ้ำนั่นเลยนี่
ต้องแม่นอากแล้วเนาะ
บ่ได้ต้องนะ ใช้เวลา
เนี่ยมาคิดว่าเช้าเลยสิดอกเบิ่งคือว่าบ่ได้นี่
โทรมาใกล้ว่าบ่เนาะ
แม่นยังคือเก่า
ง่ายบ่ได้มาเป็นทิศเลยแฮงอันนั้นกว่าเก่า
อืมนี่ก็คือว่าอะไรพี่น้องเนาะพากัน ตั้งใจมาแวะเยี่ยมยามกัน
ตั้งใจมาแวะเบิ่งน้องเพิ่นนี่แหละเห็นเจ้าว่าอันจังใดมันไข้ขึ้นว่าซั่นมันใหญ่กว่าเก่าว่าซั่นเนาะ
จั่งใด
ง่ายกว่าเก่า
อืม
ຢ່າໄປຫຼິ້ນນ້ຳລູກ.
ເຮັດຈັ່ງໃດຊະເນາະ ມີແຕ່ວ່າຄະລຳເລື່ອງອາຫານການກິນແຫຼະ ຫຼັກໆ ອີ່ຫຼີຫຼໍກໍໄດ້ ແຕ່ວ່າຮາກໄມ້ຮາກຢາເດ້ ບໍ່ໄດ້ຫາມາຝົນມາທາໃຫ້ບໍ່?
ທາງນີ້ເຂົາບໍ່ຮູ້ຈັກ ນ້ອງຖາມມັນມີແຕ່ແນະນຳໄປໂຮງໝໍ.
ຮູ້ ບ້ານໃດກໍມີເບິດ ຄັນວ່າເຈົ້າໄກ່ເກ່ຍຖາມຫາ
ມີຢູ່ ນ້ອງກໍຖາມເຂົາເຈົ້າ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ຮູ້ ອັນນີ້ນ້ອງຖາມແທ້ເຂົາບໍ່ຮູ້.
ແມ່ນ.
ມີແຕ່ເຂົາເຈົ້າແນະນຳ
ຮາກໄມ້ພື້ນເມືອງ.
ແຕ່ວ່າບ້ານນ້ອງເຂົາບໍ່ມີໃຜຮູ້ ມີແຕ່ເຂົາແນະນຳໄປໂຮງໝໍ ເຂົາກໍປາດ ເຂົາກໍຫຍິບ ເຂົາກໍເຊົາ. ທາງນີ້ນະ ນ້ອງຖາມແລ້ວ ຢ່າເຮັດລູກ ຢ່າເຮັດ ມາພີ້ ດື້.
ເຈົ້າວ່າບໍ່ມີກໍວ່າບໍ່ມີແຫຼະຊະເນາະ ໃນບ້ານເຈົ້າ. ແຕ່ວ່າຊາທີ່ເຄີຍເຫັນມາແຕ່ລະບ້ານນີ້ປະ ໝໍຮາກໄມ້ຮາກຢາຕາມແຕ່ລະບ້ານນີ້ ບໍ່ຄ່ອຍຢາກຂາດເດ້.
ທາງນີ້ນະ ຄືອັນຂະໜາດຫຍັງດອກ ໝໍຕຸ່ມແຍກໍຍັງຕາຍ ແລ້ວກໍນ້ອງເປັນອີ່ຫຍັງເກາະ ເປັນອັນລູກນ້ອງຜູ້ໂກະຜູ້ຫຼານນະ ເຂົາບອກວ່າອີ່ຫຍັງເກາະ ແມ່ກຳເນີດມາເກີດ ໄປເຮັດຢູ່ໃສຈັ່ງຊິເຊົາ ໄປຫາຍາພໍ່ ເພິ່ນຍັງບອກວ່າ ຜູ້ຍິງຈັບບໍ່ໄດ້ ຊິໄປຫາໝໍມື້ອື່ນ ເຂົາໝໍຕາຍເບິດແລ້ວ. ກໍຄືອ້າຍເຫັນແລ້ວ ບ້ານນ້ອງມັນບໍ່ມີ ບໍ່ແມ່ນນ້ອງຕົວະນ້ອງອຳດອກ ມີແຕ່ແນະນຳໄປໂຮງໝໍ ນ້ອງບໍ່ມີເງິນ. ແມ່ນ ບໍ່ໄດ້ຕົວະບໍ່ໄດ້ອຳ.
ນອກຈາກບ້ານເຈົ້າແລ້ວມີບ້ານໃດແດ່ ຜູ້ມີຮາກໄມ້ຮາກຢາ?
ບໍ່ຮູ້ ບໍ່ໄດ້ໄປທາງໃດ ມີແຕ່ຢູ່ໃນນີ້ໝ່ອງດຽວນີ້.
ອັນນີ້ແລ້ວເຈົ້າບໍ່ໄກ່ເກ່ຍ ເຈົ້າບໍ່ຊອກຫາ.
ຕ້ອງສະແຫວງຫາ.
ເຫັນລູກເປັນເຈົ້າບໍ່ໄປຫາ ແຮ່ງກະເຕັກໃຫ້ລູກເຈົ້າຜູ້ນ້ອຍໄປຫາ ບໍ່ໄປເດ້ເດັກນ້ອຍ.
ໄປມັນບໍ່ມີລົດ ຂະໜາດຊິພາໄປເປົ່າ.
ໂອ້ ບໍ່ມີລົດ ເຮົາບໍ່ມີກໍສົມເຮົາບໍ່ມີ.
ແມ່ນ.
ຍ່າງໄປຫາລົດຄູ່ລົດຄົນ.
ລົດເຂົາບໍ່ໃຫ້ ນ້ອງນະເຄີຍຢືມຢູ່.
ອ້າວ ເນາະ ເຂົາບໍ່ໃຫ້ເຮົາກໍຍ່າງໄປ ລູກເຮົາ ເຮົາຢາກໃຫ້ລູກເຮົາເຊົາ.
ມັນພັດບໍ່ຈັກນີ້ແຫຼະ ນ້ອງກໍໄດ້.
ຊິວ່າຈັ່ງໃດແຫຼະ ຈະຂ້ອຍກໍ
ເນາະ ຄືຕອນນີ້ນະ ລາວຈາກທີ່ເບິ່ງນີ້ຄືແບບ ເວົ້າງ່າຍໆ ຄືຖ້າໃຫ້ມັນເຊົາ
ຕາມມີຕາມເກີດນະ. ທັງເບິ່ງຫັ້ນແຫຼະ ຄັນວ່າອັນກໍມີແຕ່ວ່າເຈົ້າພະຍາຍາມ ບໍ່ໃຫ້ເພິ່ນ ບໍ່ຢາກໃຫ້ມັນປຽກນ້ຳປານໃດນະ ໃຫ້ມັນແຫ້ງວ່າຊັ້ນຊະ. ອັນນີ້ມັນ ນີ້ເຮົາຖືກນ້ຳມັນກໍຊຸ່ມ ມັນກໍປຽກ.
ພຸດ ພຸດ ຢ່າໄປຫຼິ້ນນ້ຳ ເພິ່ນຊິຈັບເມືອນະ ແຮງດື້ກວ່າເກົ່າ. ລູກເຮົານະ ມັນບໍ່ໄດ້ອັນນັ້ນແຫຼະ ມັນດື້ນະ.
ຢ່າວ່າຊັ້ນວ່າຊີ້ທອດ ໃຫ້ຄິດວ່າເຮົາເປັນບາດຜ້າພັນມືນີ້ ຖ້າເກີດວ່າມັນປຽກມັນຊຸ່ມນ້ຳ ມັນກໍຍັງບໍ່ແຫ້ງ. ອັນນີ້ແຮງຄັກແລ້ວນີ້ ບາດເປັນຜີເປັນຫຍັງມັນແຮງນານ.
ຢາກເຊົາແຮງດື້.
ບໍ່ດື້ເດີ ບໍ່ດື້ເດີ.
ອ້າຍເພິ່ນ ອ້າຍເຫັນບໍ່ ອັນພໍ່ແສນວ່າບໍ່ຢາກມາຫາເຈົ້າ.
ຮະ?
ຢາກລົງໄປຫາ ໄປ
ໄປ ໄປ ໄປ ຄ່ອຍລົງເດີ ຄ່ອຍລົງເດີ.
ຄ່ອຍຢູ່ ລົງໄດ້.
ໂອ້ຍເດ້.
ຈັ່ງໃດ ฉันมีแต่ว่าพังเบิ่งนั่นแหละเนาะ
มีแต่ว่า
คันสิเว้าว่าฮากไม้ฮากยา เจ้าว่าแถวนี้มันผัดบ่มีเนาะ อันนี้นี่ แต่ว่าผู้บางคนนี่เขาเจ้าก็สิเอาหมากเขียบหมากเคืออันแหละ
ຂຽບນ້ອງກໍພົ່ນທາຄືກັນ.
ເຈົ້າໄປໄດ້ໄມ້ໃສເອົາໝາກຂຽບທາ?
ເດ້ ກົກໝາກຂຽບນີ້.
ບໍ່ ຜູ້ໃດແນະນຳເຈົ້າເອົາໝາກຂຽບທາ?
ອັນຄົນໃນບ້ານນີ້ແຫຼະ ບາງຄົນເພາະວ່າເອົາໝາກຂຽບ ນ້ອງກໍເປັນຄົນໝາກຂຽບ ຍັງເຄີຍໝາກຂຽບຕາຍເນາະ. ພົ່ນເຂົາເປັນເດືອນ ໄດ້ເດືອນໜຶ່ງຕອນນະ ໝູ່ວ່າ ໂອ້ ໃຫ້ເປື່ອຍໄປເບື່ອບໍ່ຖືກ ແລ້ວກໍເລີຍບອກ ໂອ້ ແສນຫາຍ ແສນ ໄອ້ແສນພາໄປໂຮງໝໍມາ ໝໍບອກວ່າ ມັນບໍ່ເຊົາອີກ ເອົາຢາຜົງພິເສດ ແລ້ວກໍຢາຫຍັງເກາະ ຢາຫຍັງອີກເນາະ ມັນມີອີກແບບໜຶ່ງນະ. ຢາຫຍັງກໍເປັນນ້ຳຫັ້ນນະ ຄໍແລມເນາະ.
ຄໍແລມ.
ຫວາຍ ນ້ອງກໍໃສ່ສາລະພັດພັນປືນ ບໍ່ໝົດເດ້ ຈັກຊິແມ່ນກີ່ຢ່າງ. ໝາກຂຽບ.
ຕາມທີ່ຮູ້ມາເນາະ ອັນນີ້ຄືຕາມທີ່ໄດ້ຍິນເພິ່ນເວົ້າ ຖ້າເກີດວ່າເຮົາທາຢາອັນຕາມໂຮງໝໍ ແລະ ຢາກໃຫ້ຢາທາອັນຫຍັງ
ພື້ນເມືອງບໍ່?
ພື້ນເມືອງ ມັນຈັກຊິວ່າຈັ່ງໃດແຫຼະເນາະ. ຄືກັນກັບເຮົາກິນຮາກໄມ້ ແຕ່ວ່າເຮົາກິນຮາກໄມ້ແລ້ວໄປກິນຢານຳນີ້ ຈັກມັນເປັນໃດ ມັນບໍ່ຢາກຖືກກັນບໍ່?
ແມ່ນ ອ້າຍວ່າເດີ ລາງຄົນແນະນຳວ່າ ຢາຄໍແລມ ຢາຜົງພິເສດ ໝາກຂຽບ. ນ້ອງກໍເຮັດໂລດ ໝົດຕົວໜຶ່ງນ້ອງກໍພົ່ນຈົນວ່າ ໝູ່ວ່າມັນບໍ່ເຊົາດອກ ເອົາໝາກຫີນນັ້ນເດ້ເນາະ ໝາກຫີນຍາວ ພົ່ນຜ່ານໄປສົ່ງເຂົາ. ຊື້ຢາຜົງພິເສດ ມັນບໍ່ເຊົາ ຢາຄໍແລມ ມັນກໍໝົດແຫຼະເງິນເນາະ ຄົບຢາທາ ຢາຕາເຊື້ອກໍກິນບາດນີ້ ເອົ້າ. ເລີຍໃຫ້ນ້ອງເບິດວິທີປົວແລ້ວບາດນີ້ ບໍ່ຮູ້ແນວປົວຄືກັນແລ້ວນ້ອງກໍ ເຂົາຮູ້ຈັກແຕ່ເທົ່ານັ້ນເຂົາວ່າ
ເນາະ ຈັກຊິເວົ້າແນວໃດ ຂ້ອຍກໍໄດ້ ຄັນຊິເວົ້າຫຼາຍພັດຄືໂພດ ມີແຕ່ວ່າຕາມນັ້ນແຫຼະ <laughs> ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແຕ່ວ່າ
ເພມາທອດນະລູກ.
ລໍເບິ່ງ
ລໍເບິ່ງນັ້ນແຫຼະ.
ລໍເບິ່ງ ລໍຟັງເບິ່ງ ມັນຊິເປັນແນວໃດເນາະ.
ຫາກທາງທີ່ດີຫຼັກໆເລີຍກໍຄືວ່າແນເຈົ້າກໍບໍ່ຢາກໃຫ້ມັນຖືກນ້ຳຖືກໃນຫັ້ນແຫຼະ.
ລະວັງ
ມື້ເຊົ້ານີ້ນ້ອງກໍອາບແລ້ວກໍຫົດແຕ່ຂານີ້ນ້ອງກໍ ແລ້ວກໍເອົານ້ຳຈຸບໆ
ເດັກນ້ອຍນະ ຫົວນະ ທິດໜຶ່ງຈຶ່ງສະໃຫ້ກໍໄດ້. ຄັນຊິເວົ້າວ່າສະຄູ່ມື້ຄູ່ມື້ຫຼາຍ ພັດລູກເຈົ້າມັນພັດຍັງເປັນບາດເປັນແຜຢູ່. ຄັນວ່າຊິໃຫ້ສະດຸອີ່ຫຼີກໍ ບາເອົາຫັ້ນແຫຼະ ຄັນວ່າເຮົາຊິສະຫົວໃຫ້ ເຮົາກໍຫາແນວຕິດແນວຖົມໄວ້ກ່ອນ ເປັນສະກອດ ຫຍັງ ສະກອດພັນແຜນັ້ນ ມາຕິດມາຫຍັງໄວ້ ເພາະມັນນີ້ນຳ. ແຕ່ວ່າຊິ ຫ້ວຍ ແນວໃດຂ້ອຍເຄີຍອາບແນວນີ້ ແນວໃດຂ້ອຍກໍເຄີຍຫົດແນວນີ້ ເຮັດແນວນັ້ນຕະຫຼອດນີ້ບໍ່ໄດ້ເດ້ ບາດທີນີ້ ຍັງເປັນບາດເປັນແຜຕື່ມໄດ໋.
ນານເຊົາບັດນີ້.
ແມ່ນ.
ໄດ້ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳແລ້ວບໍ່ເຫັນ?
ກິນແລ້ວ ເພິ່ນແບ່ງປົ່ນກົບໃຫ້. ແລ້ວກໍມື້ເຊົ້າໄປຫາກຸຈິລໍ ປົ່ນຕອນເຊົ້າໄດ້ 10 ປາຍໂຕ. ປົ່ນຄະນ້າໝູກໍໝູຊິຫາຍແລ້ວ.
ໂອ້ ເນາະ ບໍ່ຕິເນາະ.
<laughs> ປົ່ນໜ້າໝູ
ມັນດັງເນາະ. ເປົ່າ
ອີກແລ້ວ ໄປອີກແລ້ວ ມາອີກແລ້ວ. ໂອ້
ໂອ້ ທ່ຽວຂຶ້ນທ່ຽວລົງ ຕົກເດີ ຕົກເດີ.
ຕົກອີກເດ້.
มันบ่มีแถวเดินก็เลาะแต่คนคันนาเขา เขาพัวเขาเจ้าไปใส่เบ็ด
บ่ติแลเนาะ หาคนคันนาเพิ่น เพิ่นเว้าแม่นความเพิ่น คันเจ้าสิไปหาขุดหาคนก็ได้
มันบ่มีน้ำเดิน
ตามป่าตามดอนหาซอกหานี่เบิ่ง
ใส่เบ็ดกบ เขาเจ้าก็ป่นแล้วก็แบ่งให้
เป็นจั่งใด๋ซั่นน่ะบ่าวน่ะ มื้อนั้นคือได้ยินว่านี่บ่
บ่ บ่ได้มากวดแล้ว สิไปบวช
สิไปบวชแหละ
เอ้า
โดย
ให้ว่าเอาไปแล้ว
ยัง เพราะว่าเพิ่นรับจ้างขนดินให้เขา เขาลูกสาว
มื้อนั้นน่ะเว้าว่าจั่งใด๋ ให้ทางนั้นเพิ่นเอาไปบ่
มันคือว่าเขียนใบข้างในแล้ว
เขียน แต่ว่าเขียนใบโทษ ใบอัน คิดว่าน้าบ่าวสิอันเขียนใบโทษนะ คิดว่าสิฆ่าหลาน ที่แท้นะเขียนผิดว่าที่จริงนะเฮาน่ะสิฆ่าน้าบ่าว แต่เพิ่นเอาเขียนให้ใบโทษนะ เพราะว่าเขาเข้าใจผิดว่าน้าบ่าวสิฆ่าหลาน เขาเจ้าเขียนผิดแล้วเอาไปมาแล้วไปเขียนใบหยังก็ ใบลงโทษบ่หยังนี่แหละ แต่
เนาะ
เพิ่นก็
จักสิว่าจั่งใด
อย่ามาสิถึกอ้าย
ยังไปมาหาสู่กันอยู่บ่เดี๋ยวนี้
บ่ได้ว่าเพิ่นบ่กล้ามาใกล้น้อง
ข้อยได้ยินเจ้าเว้ามื้อนั้นคือว่าเป็นตาย้านแท้เนาะ มาจบมาจวย
ก็อีหลีหั้นแหละ เขาเจ้าเห็นเฮาน้องเฮ็ดแท้เนาะ แต่ถามผู้เฒ่านะว่าเพิ่นสิไปบวช ฟังเบิ่งมื้ออื่นเขาสิไปส่ง เพิ่นไปรับจ้างขนดินเขา เขาสิให้ 200,000 พู้นอยู่นำเฒ่าออด อยู่นำกันก็มาๆ คือเก่าแหละ เขาเจ้าให้ตั้งสติ แล้วก็บ่ได้กินเหล้า แล้วก็สิไปบวช อีกอย่างเฮาก็บ่กุ้มนะ เฮาก็สามปากเขา เฮาก็พอแฮง ลาวผัดเป็นผู้ชายเต็มโตเนาะ ไผสิเลี้ยงได้ เฮาก็สามแม่ลูก เฮาก็พอแฮงละ เขาว่าเป็นผู้ชายเต็มโตก็ไปหากว่าเงิน มาเที่ยวขอนำเฮา เขาว่าไปเที่ยวขอนำหลาน หลานสิเอามาแต่ไสให้
คือลาวมาขอเงินบ่
แม่น ลาวอยากได้เงินซื้อเหล้าซื้อหยังหั้นนะ
เว้าไปเรื่อยๆ เนาะ มันมาข่มขืน บัดนี้มาขอเงิน
บ่ ช่วงเพิ่น บ่ หมายความว่านั่น หมายความว่าตอนนั้น ตอนน้องบ่ทันได้เล่านั่น น้องเล่าให้ฟังเรื่องที่มันมานำหลังนั่น ตัวนั้นก็แม่น ตัวนั้นก็แม่น แต่เวลาอันพวกอ้ายมาหั้นเนาะ ตอนนั้นน่ะ เห็นว่าพวกอ้ายมาคิดว่าน้องได้เงิน แต่เรื่องของบุญก็แม่น ตัวนี้นั่น
แสดงว่าแต่ก่อนนี่ลาวมาขอนี่เจ้าเคยเอาให้ลาวแล้ว
เจ้าเคยเอาให้ลาวอยู่บ่ซะ
ตอนนั้นเฮามีนะ เอาให้อันอ้ายลูกป้าพามาให้
จังว่าลาวจะมาขอแล้วซะเนาะ
แม่น บัดนี้นะ
เราเคยได้นำเด้
แล้วแม่นเรื่องข่มขืนน่ะก็แม่นมื้อนั้นน่ะ แต่อันลาวเว้าผู้อื่นขึ้นไปหาเจ้าคือได้ บัดข้อยเป็นน้าบ่าวคือเฮ็ด คือขึ้นไปหาบ่ได้อะ มันบ่เกี่ยวกันเขาว่า แล้วชาวบ้านว่ามัน มึงขึ้นไปหาหลานนี่มันบ่แม่นได้ว่าสิขึ้นไปอัน ອັນຊາວບ້ານເຂົາເຂົ້າໃຈວ່າມຶງນະຊິຂຶ້ນໄປປ້ຳຫຼານຫັ້ນນະ. ຊາວບ້ານເຂົາກໍເຂົ້າໃຈຜິດວ່າເຮົານະບ່າວນະຫຼິ້ນກັນ ທີ່ຈິງມັນບໍ່ແມ່ນ. ແຕ່ເຮົາລະປົບໄປແຕ່ນອນ.
ເຈົ້າກໍຊິກ້າຫຼິ້ນຢູ່ບໍ່ກັບນ້າບ່າວເຈົ້າຂອງ?
ບໍ່ແລ້ວ ຄົນຊາວບ້ານເຂົາເຂົ້າໃຈໄດ້ ອ້າຍນ້ອງນະບໍ່ໄດ້ຢູ່ ແຕ່ນ້ອງໄປນອນແຕ່ເຮືອນຫຼັງນັ້ນ.
ຮະ.
ບັດເວລາເພິ່ນເມົານັ້ນ ເຮົາເພິ່ນບໍ່ຫຼິ້ນນັ້ນນະ ບ່າວເຈົ້າຂອງ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ບ້າເດ້.
ນ້າບ່າວເຈົ້າຂອງບໍ່ໄຫວເນາະ. ຄັນຜູ້ອື່ນໄດ້ຊິຫຼິ້ນນຳຢູ່ບໍ່?
ເຮົາບໍ່ເອົາແລ້ວ.
ບໍ່ເອົາບໍ່? ບໍ່ໃຫ້ໃສ່ລົງແຕ່ລົດວີໂກ້ ແຂນສາຍຄໍຄຳເຮົາໂປຣຕີນນີ້.
ຍ່າງມາຖາມໄດ້
ຍ່າງມາຖາມໂສດຢູ່ບໍ່ວ່າຊັ້ນ.
ບໍ່ ເຮົາໂສດ ເຮົາບໍ່ເອົາດອກ ເຮົາສຸຂະພາບເຮົາບໍ່ແຂງແຮງ ເຮົາບໍ່ເອົາ.
ໂຢເນາະ ຂ້ອຍຊິປົວຊ່ອຍດອກນະ ລູກເຈົ້າຢ້ານໂດດຄຸບໂລດບໍ່ຈັກ.
ບໍ່ ເຮົາສຸຂະພາບເຮົາບໍ່ແຂງແຮງ ເຮົາບໍ່ເອົານະ.
ສົມມຸດວ່າຂ້ອຍຊິປົວແລ້ວນະ ທັງລູກທັງແມ່ທີ່ແດ
ບໍ່ເອົາ ເຮົາຫຼາບເລີຍ.
ເຮົາຫຍອກແລ້ວເດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ໂຢເນາະ
ຫຼາບ
ຄວາມຊິເວົ້າແລ້ວຂ້ອຍ.
ຫຼາບ
ແມ່ໄປທາງນັ້ນໃນໂຫດ
ແມ່ນຫຍັງຫັ້ນນະ?
ມວຍບໍ່ນະ?
ຫວດເຂົ້າລະ
ເຂົ້າ
ເຮັດໄດ້ຄືກະດອກກະເດຍແທ້.
ໃໝ່ມື້ເຊົ້ານີ້
ໃໝ່ເຊົ້ານີ້
ໄປຫິ້ວເອົານ້ຳ
ຫິ້ວເອົານ້ຳຢູ່ໃສ?
ພຸ້ນ ເຮືອນຫຼັງພຸ້ນ ແລ້ວເຮົາດັງເອົາພື້ນອ້ອຍ ແລ້ວປະໄວ້.
ມັນບໍ່ໄໝ້ອັນລາມໄປທີບເນາະ.
ບໍ່ ມັນບໍ່ອັນນັ້ນດອກ ພີ່ ເຮົາເອົາໄປຕັ້ງຢູ່ນອກ ເມື່ອກີ້ເຮົາຍ້າຍມາ ເຮົາປັດເຮືອນ.
ເບິ່ງດູຫາເນາະ
ໄປເບິ່ງດູ.
ໃໝ່ມື້ເຊົ້າ
ຄົນກໍໄປຫ້າງ ຫວດກໍຫ້າງ ບາດນີ້ຂໍອະນຸຍາດເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ເຈົ້າກໍຢ່າເວົ້າ.
ເດ້ ມັນບໍ່ໄຫວນຳ ມັນຫານຳຫຍັງ
ຫ້າງ ຫ້າງທັງຄົນ ຫ້າງທັງຫວດ.
ເຫັນວ່າໃໝ່ກວ່ານີ້
ບໍ່ມີເງິນຊື້.
ມັນເທົ່າໃດກັນແທ້ນີ້ນະ?
ຮະ?
ມັນເທົ່າໃດນີ້ນະ?
15 10 ກວ່າພັນນີ້ແຫຼະ.
10 ກວ່າພັນ.
ເຮົາບໍ່ມີເງິນຊື້.
ເວົ້າໄປຊັ້ນແຫຼະ ຄົນບັກໃຫຍ່ມີເງິນ 10 ພັນ.
ອ້າວ
ເອົາເງິນໄປໃສເບິດ ບໍ່ແສນເອົາໃຫ້ມື້ນັ້ນ.
ກໍຈະວ່າພາລູກໄປປົວ
ພາລູກໄປປົວກໍແບ່ງຊື້ 10 ພັນໜຶ່ງ ມັນບໍ່ພໍລຸບພໍຈົມຍ້ອນດອກ.
ປົວເຮົາຄືກັນອີກເນາະ ເບິດ 400,000 ປາຍ. ເຮົາກໍປົວເຮົາຄືກັນໄດ້.
ເຮົາວ່າຫວຽດເວົ້າເດ້ ຄົນເວົ້າຕົງເນາະ <laughs> FC ເພິ່ນຊິດ່າຫົວແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມື້ໜ້າມື້ໃນຊິມາໃໝ່ເດີ.
ໄປຊະເບິ່ງ ຫວດໃໝ່ບໍ່? 15,000 ບໍ່ ເຈົ້າເວົ້ານະ?
ມັນກໍກົວແລ້ວເນາະ.
ຫານ ບັດນີ້ເວົ້າວ່າກົວແລ້ວ ກີ້ນີ້ 15
ເຮົາກໍເວົ້າໄປແລ້ວ.
ສະຫຼຸບມັນເທົ່າໃດກັນແທ້ບາດ?
ເຮົາບໍ່ຮູ້ ເຮົາບໍ່ເຄີຍຊື້. ມີແຕ່ລະບ່າວເພິ່ນຊື້ມາໃຫ້.
ໂອ້ຍເນາະ ເອົາ ຄັນວ່າ 15,000 ແລ້ວຂ້ອຍຊິໃຫ້ 50 ເນາະ ໂດຍ ໃຫ້ມັນໄດ້ຫວດເດີ.
ໂດຍ ດຽວມາຊິໜາຊິໃຫ້ເບິ່ງ.
ຄັນມາຍັງເຫັນຫ້າງຢູ່ຄືເກົ່ານີ້ ລະວັງໂລດເຈົ້າ.
ໂດຍ.
ມີແຕ່ວ່າລູກເຈົ້າກໍພະຍາຍາມເບິ່ງຫັ້ນແຫຼະ ບໍ່ໃຫ້ຫຼິ້ນນ້ຳປານໃດເດີ.
ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ອ້າຍ ໃຫ້ເຈົ້າຮັ່ງເຈົ້າມີເດີ.
ໂດຍ ສາທຸ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີແຕ່ພະຍາຍາມເບິ່ງວ່າບໍ່ໃຫ້ມັນຖືກນ້ຳ. ໂດຍ. ດຽວມັນກໍຄ່ອຍດີໄປເອງດອກ.
ໂດຍ.
ບໍ່ໃຊ່ ໂອ້ຍ ແມ່ກໍບໍ່ໄປຫາຫືດຫາຢາ ບໍ່ປິ່ນບໍ່ປົວ ແຮງກະເຕັກເຕັກນ້ອຍນັ້ນ ໃຫ້ເຂົາໄປຫາຮາກໄມ້ຮາກຢາເອງ ເຂົາບໍ່ໄປ.
ໂດຍ.
ເຂົາບໍ່ຈັກຊ້ຳ. ໄປນັ້ນເລີຍເອີຍ ເອົາ ໂອເຄ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ໂດຍ.
ເອົາມາ ບ່າວຊິຖືຂຶ້ນໃຫ້ມາ.
ໂອ້ ຕົກໄດ້ອີກລະ.
ມາ ບ່າວຊິຖືຂຶ້ນໃຫ້.
ໂອ້ ตู้หัวคันไดไม่ห้างเอ้ยเนาะ ห้างทั้งคน ห้างทั้งหัวคันได
มาใส่นี่ มาใส่นี่ มา
หวดก็ห้างพร้อม
ห้างบ่
แม่น
ห้างก็
เด้อ
แม่น
ก่อนไป ขึ้นเทิงเฮือนก่อนไป
เนาะ
ค่อยๆ ขึ้นนี่ละ
ทางบ่าวเวียดเองได้ขอตัวล่ำลาซะก่อนพี่น้องเนาะ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้ลาก่อนพี่น้อง สบายดีพี่น้อง บ๊ายบาย